สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ หลายวันก่อนนะครับผมได้โพสต์ไปว่าถ้าผมจะใช้โปเกมอน IV0 นะฮะ ลงแข่งลีกวันแรกนะครับแล้วก็ไม่ใช้เกราะเลยจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ก็มาดูทีมกันก่อนนะฮะตัวแรกนะฮะ lead ผมนะฮะตัวที่เอาไปเป็น lead เลยนะฮะ ผมใช้ Golbat ครับนี่ Golbat นะฮะ ร่างที่2นะร่างที่2นี่ ให้ดูนะฮะ IV0 นะฮะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ท่านะครับผมเลือกเป็นท่า Wing Attack นะครับ Shadow Ball แล้วก็ Poison Fang นะฮะ Wing Attack นี่ไม่แน่ใจภาษาไทยอะไรโจมตีด้วยปีกนะครับ นะฮะ Poison Fang ก็เขี้ยวพิษนะแล้วก็ Shadow Ball นะครับผมก็จะมีพิเศษหน่อยนึงนะครับก็คือ Poison Fang เนี่ย พอปล่อยไปแล้วจะไป drop นะฮะ ค่าความต้านทานหรือว่าค่าป้องกันของคู่ต่อสู้ลงไปนะครับ นี่ฮะ Golbat นะฮะ IV0 นะฮะ IV นะฮะ0เอ๊ะทำไม0เอาไปสู้ได้นะ IV 0ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีค่านะครับก็คือ IV เนี่ยเป็นค่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากค่าฐานนะครับ คือ IV 0มีแค่ค่าฐานนั่นเองไม่มี IV เพิ่มนะครับ ตัวที่2ครับ Abomasnow นะฮะตัวนี้เคยแปลงเป็น Mega แล้วด้วยนะครับ Abomasnow ก็เป็นพืชนะฮะพืชน้ำแข็งตัวนี้นะครับ ถ้านะฮะเป็น Powder Snow นะครับนี่ให้ดูก่อนให้ดู IV นี่0นะฮะ ถ้าเป็น Powder Snow นะครับWeather Ball นะฮะแล้วก็ Energy Ball นะฮะ Energy Ball เนี่ยปล่อยไปเนี่ยมีโอกาส drop Defense คู่ต่อสู้ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกครั้งนะครับเป็นสุ่มนะฮะ Powder Snow นี่น่าจะเป็นอะไรผงหิมะป่ะครับWeather Ball ก็น่าจะตามชื่อนะครับ Weather Ball น้ำแข็ง แล้วก็ Energy Ball นะครับ มาถึงตัวพระเอกครับผมเพิ่งได้รับท่าใหม่มาเลยครับ Lanturn ฮะปลาไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าน้ำนี่ IV0 นะฮะถ้าผมเลือกท่า Spark นะครับ Thunderbolt นะครับแล้วท่าใหม่ครับ Surf ครับผมเมื่อก่อนจะมีแค่ Hydro Pump ตอนนี้มี Surf มาด้วยนะครับอ่ะว่ากันไปครับไปดูคลิปกันเลยกันดีกว่าฮะว่า IV0 ไม่ใช้เกราะเลยจะเป็นยังไงครับผม มาดูครับคนแรกครับผม ก็ตั้งกฎเองนะฮะใช้โปเกมอน IV0 นะครับไม่มีการใช้เกราะครับ5ตารวดนะฮะจาก การลง rank วันแรกนะฮะนี่ rank 1เจอ1ครับผม ในวันแรกแบบนี้ทุกคนจะอยู่ rank 1กันนะครับบางคนก็อาจจะขึ้น rank 2ไปแล้วนะครับ ก็ตอนผมแข่งอยู่ก็เวลา5โมงนะฮะต่างประเทศก็เริ่มตื่นมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เจอออฟสตกูลนะครับผมปล่อย Poison Fang ไปนะครับแล้วออฟสกูลส่งท่ามานะฮะ เขาจะมีท่าใหม่ออฟสตักมาลุ้นกันว่าเป็นออฟสตักหรือเปล่าไม่ใช่ครับ Cross Chop ครับ นะฮะท่านี้จะทำอะไรโปเกมอนมาโปเกมอนบินไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วนี่ผมปล่อย Poison Fang ไปนะครับ ก็จะไปลดเกราะของเขาลงเรื่อยๆนะครับ ทำให้ท่า Wing Attack ของเราตีได้แรงขึ้นนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้แรงหรอกครับแต่ว่าเกราะเขาอ่อนนั่นเองนะฮะนี่ฮะเรียบร้อยไป1แล้วฮะ ตัวที่2มาดูเป็นอะไรฮะ เสียงโอ้โหมาแล้วฮะ ตัวนี้เป็นพืชนางฟ้านะฮะแพ้พิษอย่างแรงด้วยนะฮะมาดูว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่าครับ อุ้ยไม่ใช้เกราะครับ Super Effective เรียบร้อยเลยครับ โกแบตของผมล่อไป2ตัวรวดแล้วเขาก็ส่งบีดิวมานะฮะผมก็ส่ง Poison Fang ไป นี่ฮะ หูบ นี่ แล้วก็เขาจะเหลือเกราะอีกหนึ่งเกราะนะฮะผมก็ปล่อย Poison Fang ไปอีกนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะไปลดเกราะเขาตอนนี้เกราะเขาอ่อนมากเลยนะครับผมก็ส่งนี่ฮะพระเอกของเราครับ Lanturn นะฮะเพิ่งได้ท่าใหม่มานะฮะท่า Surf แล้วนี่เขาส่งท่าอะไรมาบีดิวดิวรันหรือเปล่าไม่ใช่ครับเอ็กไซเซอร์ครับ ท่านี้ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะแล้วเราก็ปล่อย Surf ไป นะฮะไม่รอดครับ เพราะว่าเกราะเขาโดนลดไป2ครั้งนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยคนที่1ผ่านไปนะฮะอาจจะโชคดีนะฮะ อาจจะเจอกับคนที่เขาอาจจะมีโปเกมอนที่ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็โชคดีไปสำหรับตาแรกมาดูตาที่2ครับต่อเนื่องเลย ผมใช้โกแบตเป็น lead นะฮะเพราะว่าโกแบตเขามี Poison Fang นะฮะ เอาไป ลดเกราะคู่ต่อสู้ได้นะครับ อาจจะลดเกราะแล้วหนีอะไรงี้ก็ได้นะครับใช้ได้หลากหลายนะฮะโกแบตนี่เก่งนะฮะมี Shadow Ball โอ้เจอโพลีวาดครับ มาครับเราเป็นโปเกมอนบินเราสู้ไหวอยู่นะฮะเพราะว่าของเขาเป็นโปเกมอนต่อสู้ แล้วก็ เขาแพ้ท่า Wing Attack หรือว่าท่าบินอยู่แล้วนะฮะนี่ปล่อย Poison Fang ไปครับลดเกราะลงไปทำให้ Wing Attack ของเราแรงขึ้นอีกนะครับ แล้วมีค้างนิดหน่อยครับเขาใช้เกราะแล้วครับ แล้วปล่อยมาของเขาจะมีท่าไอซ์พันนะครับซึ่งทำให้โปเกมอนบินเราเจ็บได้นะฮะ โอ้ครับเขาปล่อยท่าสเกลครับท่าน้ำร้อนนะฮะนี่โดนน้ำร้อนลวกไปครับแล้วเขาเปลี่ยนตัวมาเป็นโอท็อกซิกครกครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนพิษต่อสู้นะครับ ก็เราก็ปล่อยพิษใส่นะฮะนี่แป๊บนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเอา Lanturn พระเอกของเราลงมานะฮะแล้วนี่ฮะ Lanturn เขามีท่า Surf นี่อุ้ยเขาปล่อยมาก่อนครับ ของเขาจะมี Mud Bomb กับ Sludge Bomb ฮะมาดูว่าปล่อยอะไรมา โอ้ได้มันอีกพันเลย เจ็บครับเจ็บ <laughs> โอ้ยหายวาบเลยแล้วเราไม่ใช้เกราะด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เขาเจอเกราะหลวมจากเขาโดนลดเกราะจากไอ้ Golbat ไปเมื่อกี้แล้วปล่อยมาโอ้ยนี่พี่แกใช้โปเกมอนต่อสู้หมดเลยเหรอเนี่ย นะฮะนี่เป็นต่อสู้พืชครับ ผมก็ปล่อยไปครับนี่ฮะเป็นท่าไฟฟ้าครับ Thunderbolt ครับนี่ฮะภาษาไทยนี่อะไร100,000 โวลต์เปล่า จำไม่ได้นะฮะไปหาดูเองแล้วก็ ผมก็จะสลับตัวนะฮะจริงๆเราก็น่าจะใช้ได้ทั้งสองตัวแหละนะครับแต่ผมจะเอานี่ฮะ สองที่โอ้แล้วเขาปล่อยมาก่อนครับท่าอะไรเนี่ย คือเขาเป็นพืชต่อสู้นะฮะแพ้ Wing Attack แน่นอน Dynamic Punch นะ แล้วนี่ฮะทีเดียวตายแล้วทีนี้ผมใช้เกราะไม่ได้แล้วโพลีวาดเก็บ Energy แล้วนะฮะเราจะปล่อยก่อนหรือเขาปล่อยมาแล้วนะครับของเขาจะมี Dynamic Punch ด้วยนะครับแล้วเราเป็นโปเกมอนน้ำแข็งเป็นไงครับ Dynamic Punch ปั๊บ เหลืออีกขีดหนึ่งครับโอ้โหแล้วก็ปล่อยไปครับ Energy ไอ อะไรนะ Energy Ball ครับ โอ้รอดตายอย่างอุดหวิดครับผมโอ้นี่โปเกมอนน้ำเจอ Energy Ball ก็ไม่เหลือครับแล้วเราใช้เกราะไม่ได้นะครับเมื่อกี้ นะฮะมาแล้วครับ2คนครับ มาดูคนที่3กันครับ Great League ครับ มาทีมเดิมครับ โปเกมอน IV0 นะฮะสู้ได้ครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะไอ้ทำไมสู้ได้ IV0 มันไม่เก่งนี่นะครับจริงๆไม่เกี่ยวนะครับ PVP นะฮะหรือตีบอสตียิมกันแล้วแต่นะฮะ ถ้าเรามีเทคนิคที่ดีเราก็เอาชนะได้ตัวแรกมาเป็นบีดิว นี่ฮะโอ้โห แล้วเราปล่อยพิษ เขาปล่อยพิษมาเราปล่อยท่า Wing Attack แล้วเราปล่อยพิษกลับไปครับ Poison Fang ครับท่านี้จะเป็นลดเกราะคู่ต่อสู้ครับ แปลก นี่ฮะ ดึงเกราะได้ด้วย แล้วก็ไปลด defense เขาได้ด้วยนะฮะ แล้วถ้า Wing Attack ของเราเนี่ย โจมตีเขาได้ด้วย แล้วปล่อย Poison Fang ไปอีกหนึ่งรอบ มาดูว่าเขาจะเสียเกราะทั้งสองเกราะเลยหรือเปล่านะฮะ เขาน่าจะหวงแล้วฮะ เพราะว่าเก็บ energy ไว้เยอะแล้วนะฮะ นี่ฮะตีไปครับ นี่แล้วเปลี่ยนตัวไปแล้วครับ โอ้ แล้วเปลี่ยนเอาโปเกมอนน้ำมานะผมขอปล่อยเป็น Shadow Ball ไปครับ นี่ฮะท่านี้นี่ one kill shot ได้เลยนะฮะ นั่นแหละฮะ หายวาบครับ แล้วเปลี่ยนเอา Abomasnow มาครับ นี่ฮะ แล้วมาลุ้นกันว่าคู่ต่อสู้ของเราจะปล่อยท่าอะไรนะฮะ ของเขามีท่าน้ำแน่นอน Surf Surf หรือเปล่า Surf ครับ นี่ฮะ นี่ฮะตีไปตัวนี้ก็มาจากปลานะ ปลาอะไรอะปลาเน่านะบางคนเรียกปลาเน่านะฮะก็ต้องพาปลาเดินนะฮะปลาเดินก่อนนะฮะให้เกิน 20 โลไว้แล้วค่อยโวนะฮะแล้วก็ candy อีก100 เม็ดนี่ฮะ แล้วตัวเมื่อกี้เสียงแวบๆอะไรวะ เหมือนชามโปเกมอนนางฟ้าแน่ แกนบูครับ ปล่อยท่าน้ำแข็งไปสองรอบเลย โชคดีมากเลยครับโหท่า Charm เนี่ย มันเป็นท่าที่แรงมากนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับแกนบูครับ เรียบร้อยทีนี้เขาเหลือบีดิวตัวเดียวแล้วครับ เราได้เปรียบแล้ว แต่ว่าบีดิวของเขาก็เก็บ Energy ไว้เยอะพอสมควรนะฮะ เราก็เอา Golbat มารับท่าไปก่อนหนึ่งท่าครับ โอ้โห Stinger ครับ มันไม่แรงครับ Stinger แต่ว่ามัน boost พลังตัวเองครับทำให้การโจมตีแรงขึ้นแล้วท่าที่สองของเขาคือ Aerial Ace ครับไปเลยครับ แล้วเราส่งปลาไฟฟ้ามาเราก็ยังไงก็ชนะแน่นอนครับ เราปล่อยท่ามาครับ ทั้งสองท่าของเขาทั้ง Stinger และ Aerial Ace ทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนนะต่อให้เขา boost พลังมาก็ตาม นี่ฮะ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ ไม่ต้องปล่อยท่าหลักเลย ไม่ต้องปล่อยท่าชาร์จเลยนะฮะ ก็ชนะไป3-2 3-0นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันนะครับ ยังไม่เจออะไรหนักๆ มาดูคนที่ 4 ครับนะฮะมาดูว่าคนนี้เขาจะใช้โปเกมอนอะไรเป็นตัวแรก ตอนนี้กำลังหาอยู่ นี่ฮะปลาตัวเมื่อกี้นะฮะ Free Bass นะ Free Bass ต้องพาเดิน 20 กิโลพร้อมกับ candy 20 เม็ดและการพาเดินควรจะพาเดินเกิน 20 กิโลไว้ก่อนนะครับ อย่าเอา 20 เป๊ะนะฮะ บางทีมันจะโวไม่ได้ มาหาตัวแรกมาเป็นสกายเชอร์ครับ แล้วเปลี่ยนหนีไปแล้วครับ เอาเมกเอาโปเกมอนแม่เหล็กมาตัวนี้น่ากลัวมากครับ เขาท่าแรงนะฮะ ทั้งไฟฟ้าแล้วมีท่าเหล็กด้วยนะฮะ ลดเกราะไปก่อนครับแล้วเปลี่ยนเอาโปเกมอน Abomasnow มาครับ แล้วปล่อยมาลุ้นเป็นอะไรฮะท่าไฟฟ้า ก็พอจะทนไหวครับ อุ้ย Flash Cannon Abomasnow สิ้นชีพเลยครับ <laughs> ตายแล้วรอบนี้ แล้วเราโอ้โหโปเกมอนนะฮะ ตัว Golbat ของเราก็ แพ้ท่าไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมไม่สนแล้วฮะปล่อย Shadow Ball ไป Excellent ครับ เรียบร้อยครับกำจัดไปได้แล้วทีนี้เราสบายแล้วครับ หมาโอ้ยตัวนี้เป็นหมูไฟครับ ลดเกราะลงไปก่อน ปล่อย Poison Jab ไปนะฮะเอ้ย Poison Fang ไปนะฮะนี่ฮะแล้วเขาเกราะไม่มีแล้วฮะของเราใช้เกราะไม่ได้ครับแต่เราได้เปรียบตรงที่เอาตัวที่3เขาเป็นสกายเชอร์ครับหมาครับบินเหรอโอ้ยบินมาแรงเจอ Thunderbolt นี่ฮะ แล้วหมูไฟก็เจอกับน้ำ ไม่น่าจะทำอะไรเราได้แล้วนะครับนี่เรียบร้อยครับ super effective มาพี่หมูฮะ มาลุ้นมาเป็นท่าอะไรถ้าท่าแรงก็ชิบหายได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ท่าโอ้ Flame Charge ครับท่านี้จะ boost โจมตีของเขาเองนะฮะแต่ว่าเราปล่อย Surf ได้ไวครับนี่ฮะถ้า Surf เนี่ยมาทำให้ Lanturn เนี่ยนะฮะเก่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนเป็น อะไรนะไอท่าไอ Hydro Pump ไม่ใช่ Hydro Pump ดิเพราะไอ ว่าอะไรปั๊มนะ Hydro Pump ใช่ไหม มันกว่าจะเก็บ energy มันนานนะครับถ้า Surf เนี่ยมันไวฮะ มาครับคนสุดท้ายแล้วฮะ ใครที่ทายไว้นะฮะมาลุ้นกันครับว่าตัวเองทายถูกหรือเปล่านะฮะรับการ์ด Professor Willow นะฮะเดี๋ยวผมจะตามหาคนที่ทายถูก ถ้าหากทายถูกเกิน2คนนะฮะจับฉลากครับ มาเจอกัน rank 2เลยครับคนสุดท้าย Golbat ครับเจอกับ Toxicroak ครับ โปเกมอนพิษเจอพิษครับแต่เราได้เปรียบตรงเราเป็นพิษบินฮะเขาเป็นต่อสู้ นะฮะท่าแรกของเราเป็น Wing Attack ครับของเขาจะซูเปอร์โดน super effective จาก Wing Attack แล้วเราปล่อย Poison Fang ไปลด defense เขาปาบนี่ฮะหนึ่งเกราะดูดมาได้แล้วครับ แล้วของเราห้ามใช้เกราะครับตามกฎ นะฮะปล่อยมาเป็นอะไรครับของเขามี Sludge Bomb กับ Mud Bomb Sludge Bomb ครับ มาตีไปอีกแล้วเขาเปลี่ยนตัวไปแล้วแล้วเป็นไลชูครับ ไม่ใช่ไลชูอโรล่าด้วยเป็นไลชูธรรมดาผมปล่อย Poison Fang ไปตัวนี้เป็นมอนไฟฟ้านะฮะ เพราะฉะนั้นโกแบทของเราจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าโดน นี่ฮะเปลี่ยนตัวฮะ Abomasnow มารับท่าก่อนครับ เมื่อกี้โดนพิษไปหนักเหมือนกันนะไลชู Thunder Punch ครับโอ้ยคันคันลุงบอกคันคันเนี่ยลุงตีไปตีไปเขาเก็บ energy ได้แล้วครับนี่ฮะ แล้วลุงเป็นไงฮะรอรับท่าลุงเกาตูดหน่อยลุงนี่ เขย่าให้ดูว่าไหวไหวโอ้ย นะโดนอีกทีก็ไม่รอดนะลุงเอ้ย <laughs> ตีไปครับตีไปแล้วปล่อยไปครับเขาไม่น่าจะใช้เกราะแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะ เอา Energy ที่เก็บไว้นะครับไปใช้กับตัวที่3ของเขาครับ อ๋อตอนนี้เขามี2ตัวเขาน่าจะปล่อยเป็น โอ้นี่ฮะเขาปล่อย Toxicroak มาฮะ เราก็ปล่อย ท่าน้ำแข็งไปนะครับ นี่ Weather Ball ครับปาบโอ้เขาใช้เกราะเลย1 2 3ตายพร้อมกันครับมาลุ้นตัวที่3ของเขาคือ โอ้ยชาลิศาสตร์อย่างนี้สบายเราสิครับเพราะเรามีโปเกมอนน้ำอยู่ มาผมปล่อยก่อนครับนี่ครับแล้วปล่อยเป็น Poison Fang ไป เพื่อไปลด defense เขาแล้วเดี๋ยวผมจะสลับเอา Lanturn มานะฮะ นี่ฮะ แล้วสลับเอา Lanturn มานะฮะเพื่อจะปล่อยท่า Thunderbolt ครับทันหรือเปล่าทันไหมไม่ทันปล่อย Surf ดีกว่าครับเดี๋ยวโดนท่าแรงฮะ Surf ก็น่าจะตายแล้วฮะ นี่ฮะท่า Surf ทำให้มันเก่งขึ้นครับ ไปเปลี่ยนได้แล้วท่า Surf ไม่ต้องใช้การ์ดพิเศษด้วยนะฮะแต่เปลืองชิบหายเลยบอกไว้ก่อน <laughs> กว่าจะวนหา Surf ได้นะครับ อ่ะนะฮะก็ชนะไป5-0นะครับใครทายไว้ฮะ5-0ก็เตรียมตัวรับรางวัลจากผมฮะ นะฮะนี่แล้วผมก็จะขึ้นแรง2แล้วนะฮะหลังจากจับโปเกมอนตัวนี้ได้นะครับ ก็มา PVP กันสนุกสนุกครับผมทำ PVP ไม่ได้ประกาศว่าตัวเองเก่งแต่อย่างใดนะฮะแต่อยากให้ทุกคนมาสนุกกันนะครับเพื่อความเพลิดเพลิน นะครับไม่ได้มีการดูถูกคู่ต่อสู้เป็นอย่างใดนะฮะเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกด subscription นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ